สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ
หมาไหนเล่า รายการสำหรับคนรักหมา ที่ไม่ได้แค่เห่าใส่กันเฉยๆ
<laughs> ชอบคำโปรยของพลอยทุกตอนเลย วันนี้เรามาพบกับหมาพันธุ์หนึ่งที่หน้าตานี่ตำรวจมาก ท่าทางนี่แกร่งจัด แต่ใครจะไปรู้ว่าหัวใจเขานุ่มกว่าขนอีกนะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเยอรมันเชพเพิร์ดหรือที่หลายคนเรียกง่ายๆว่า หมาตำรวจ
ที่มาและจุดเด่นของพันธุ์นี้ เยอรมันเชพเพิร์ดถือกำเนิดในประเทศเยอรมนีนะครับ สมชื่อเลย พัฒนาสายพันธุ์โดยแม็กซ์ วอน สเตฟานิสในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เขาต้องการหมาที่ทั้งฉลาด แข็งแรง และฝึกง่าย เพื่อใช้งานด้านปศุสัตว์
แต่หลังจากนั้นไม่นาน หมาพันธุ์นี้ก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่เต็มตัว ไม่ใช่แค่เฝ้าแกะ แต่ขึ้นตรงกับตำรวจ ทหาร หน่วยกู้ภัย ขอแค่มีเครื่องแบบพร้อมทำงานทันทีค่ะ
แถมพี่แกยังติด top 3 หมาที่ฉลาดที่สุดในโลกด้วยนะ ตามการจัดอันดับของสแตนลีย์โคเรน
ซึ่งความฉลาดนี่เองทำให้เยอรมันเชพเพิร์ดสามารถเรียนรู้คำสั่งได้เร็ว บางตัวแค่สอน 5 ครั้งก็จำได้แล้วนะ
แต่จำแบบหมาหรือจำแบบแฟนเก่าอ่ะ
<laughs> ถ้าจำแบบหมาก็จำมีเงื่อนไขนิดนึง แต่ถ้าจำแบบแฟนเก่าก็ เจ็บแต่จำ ฮ่าฮ่า
และพบกับบุคลิกและการใช้งานนะครับ
หมาพันธุ์นี้มีบุคลิก มั่นใจ ฉลาด ซื่อสัตย์ ถ้าเลี้ยงดีก็จะจงรักภักดีแบบสุดหัวใจ
แต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีหรือขาดการฝึก อาจจะดุหรือควบคุมยากเพราะพลังเขาเยอะมาก
จริง เยอรมันเชพเพิร์ดไม่ใช่หมานอนเล่นบนโซฟาเฉยๆนะ เขาต้องได้ออกกำลัง วิ่ง เล่น ฝึกคำสั่ง เหมาะกับคนที่มีเวลาและมีพื้นที่พอสมควรค่ะ
ไม่ใช่หมาเลี้ยงคอนโดเล็กๆ แน่นอนนะครับ เพราะถ้าเขาเบื่อเขาจะสนพังบ้านได้เลย
แต่ความสามารถที่แกเยอะมากนะคะ ตำรวจ ทหาร สุนัขค้นหา สุนัขบำบัด หรือแม้แต่ดาราในหนังก็มีมาแล้ว
ขอแค่ได้ฝึกอย่างถูกวิธีพร้อมลุยทุกภารกิจ
และเหมาะกับใครข้อควรระวัง เยอรมันเชพเพิร์ดเหมาะกับใคร คนที่มีเวลาให้ คนที่ชอบออกกำลังกาย บ้านมีพื้นที่ หรือมีสนามให้วิ่งเล่น
และที่สำคัญต้องพร้อมฝึก เพราะหมาฉลาดถ้าไม่ฝึกเขาจะไปคิดอะไรเอง ซึ่งไม่ควร <laughs> ฮ่าฮ่า
เรื่องสุขภาพก็มีบ้าง เช่น ข้อสะโพกเสื่อม เพราะเป็นพันธุ์ที่มีปัญหาตรงนี้พอสมควร
แนะนำให้พาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำ และระวังน้ำหนักไม่ให้เกินนะครับ
เยอรมันเชพเพิร์ดไม่ได้มีดีแค่หน้าดุนะ แต่เต็มไปด้วยความสามารถ ความภักดี และหัวใจอบอุ่นแบบหมาหมา
ถ้าใครกำลังมองหาหมาคู่ใจ ฉลาด แข็งแรง ฝึกได้ เยอรมันเชพเพิร์ดคือผู้สมัครเบอร์หนึ่งเลยครับ
แล้วคุณล่ะ เคยเจอหมาตำรวจตัวจริงไหม มาแชร์ประสบการณ์กับเราได้ในคอมเมนต์เลยนะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรายการหมาไหนเล่า เราจะพาคุณไปรู้จักเพื่อนสี่ขาให้มากขึ้น แบบไม่เห่าใส่กันนะครับ
แล้วพบกันตอนหน้าจะเป็นหมาพันธุ์ไหนอย่าลืมติดตาม บ๊ายบาย